สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะผู้มาเป็นประธาน ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้วนะ ก็เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปเสะนะ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น อืม นะ อย่าลืมครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไปครับอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะเออนะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีแรน นะ และตามด้วยคำถาม ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะเข้ามากันได้ครับ นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะกดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นนะเออ สวัสดีครับนะ อ๋อก็อยู่แถวนี้แหละครับนะอาจารย์โอก็กำกับทุกอย่างอยู่ด้านหลังนี้แอนยี่สิบเก้าธุรกิจ ที่ร้านอาหาร ที่บ้าน จะรุ่งเรืองไหมไพ่มันบอกว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนครับช่วงนี้ครับนะ นะปูความรักโสด ไพ่บอกว่าระวังจะเจอคนมีครอบครัวเข้ามาหาครับไพ่บอกนะสามวันนี้นะผมดูแค่สามวันไพ่ของคุณแอนยังไม่แน่นอนนะ อาหารมันไม่แน่นอนหลายๆอย่างไม่แน่นอนช่วงนี้นะและนี่ครับ คุณปูบอกว่าความรักโสดระวังคนมีครอบครัวเข้ามาหาครับผมให้ระวังนะ อืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อแร่นนะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไปเซนะ บอกแล้วคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อแร่น นะและตามด้วยคำถามถามกันเข้ามาได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ กดแชร์ออกไปอย่าลืมนะกดรัวๆนะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมนะเออ นะเข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ออกไปครับ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเอาส้มสิบหกธันวาจะมีโชคไหมอันนี้เร็วไปครับผมดูแค่สามวันนี้สามวันนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคจะเป็นยังไงเพราะวันนี้มันเพิ่งวันที่เจ็ด เสียครับสามวันนี้ครับนะเสียนะส้มนะ เทน ความรักโสด ระวังจะเจอคนเจ้าชู้เข้ามาหาครับนะไพ่มันว่างั้นนะ นะ จะเจอคนเจ้าชู้คนมีครอบครัวมาเยี่ยมมาเยือนนะเออ ละพัด การเงิน อาทิตย์นี้เป็นยังไงผมดูแค่สามวันนี้ หาได้ครับมีเงินก้อนเข้ามาด้วยนะเนี่ยนะคุณละพัสนะละพัสนะอืมไพ่มันดีนะคุณละพัส มีเงินเข้ามานะ มาครับกดแชร์ออกไปนะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะ เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์ออกไปได้คนละหนึ่งแชร์นะครับนะและถามได้คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นทุกคนมีสิทธิ์เสมอกันครับ ถ้าอยากดูเป็นส่วนตัวมาดูส่วนตัวติดต่อด้านหลังไมค์กันได้ อืม นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้นะครับนะที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะก็เวลายังเหลืออยู่เดี๋ยวดูก่อนนะ เวลาเหลืออยู่ประมาณสี่นาทีเศษไอ้สามนาทีเศษ นะก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับคนที่ต้องการถามให้คนละหนึ่งคำถามนะครับสำหรับในรายการในรอบนี้ของเราครับนะมาครับ นะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปนะ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย บลูสามสองผู้หญิงชื่อออยเขารู้สึกยังไงกับผมครับเดี๋ยวดูให้ถามทุกวันนะครับนะเขาไม่สนใจเราครับเขาทำแต่งานแล้วครับนะตอนนี้ครับไพ่มันมาถึงขั้นไม่สนใจเราทำแต่งานแล้วนะครับนะไพ่แปดเหรียญครับ นะ เขาทำแต่งานของเขาแล้วครับเขาเขาไม่คิดอะไรนะครับไพ่มาถึงจุดนี้นะครับนะถ้าถามทุกวันไพ่มันจะแย่ลงแย่ลงและเลวร้ายครับผมผมเจอบ่อย เรื่องพวกนี้นะถ้าถามทุกวันนะนะ
ไม่ถามทุกวันก็รู้สึกทุกวัน
มันจะรู้สึกทุกวันนะ
ถามทุกวันก็รู้สึกทุกวัน วันนี้รู้สึกอย่างนี้ อีกวันหนึ่งรู้สึกอีกอย่าง
เอ่อ ท่านอาจารย์โอนะท่านคอยกำกับอยู่ด้านหลัง นะครับนะ
อาจจะเราข้างบน
ท่านท่านบอกว่าคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์อย่าลืมนะ ท่านบอกอย่าให้ต้องอย่าอย่าให้ต้องออกอาการนะเออ นะ อาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน พี สิบเก้า พี สิบเก้า เพื่อนคณะเดียวกันมองผมเป็นคนยังไงครับเดี๋ยวดูให้นะ เมื่อเขาไม่ค่อยอยากคุยด้วยอ่ะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเขาไม่ค่อยอยากคุยอ่ะ ให้ว่าเงี้ยช่วงเนี้ย สามวันนี้นะเขาไม่ค่อยอยากคุยกับคุณไม่รู้เป็นโรคอะไรของเขากันนะแชร์แล้วแหม่มวันนี้จะมีโชคถูกหวยฮานอยไหมไพ่บอกมีครับไพ่เดวิลหมายถึงมีครับ นะ มีครับนะมีนะเออนะ อืม กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ น้ำฟ้ายี่สิบสามทำเล็บปลอมขายออนไลน์จะดีไหมคะ ไพ่บอกไม่ดีครับไพ่มันเหมือนเงียบๆมันไม่ค่อยมีใครสนใจอ่ะช่วงเนี้ย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ นะไม่รู้เป็นเพราะอะไรไพ่เป็นราชาถือดาบนะ
สามวัน สามวัน
สามวันนี้นะ สามวันนี้นะไพ่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยเออไพ่มันนิ่งๆอ่ะนะคุณน้ำฟ้า กดแชร์ออกไปเซ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเออ นะ บอกแล้ว
จบยัง
ยัง ดูเวลาอยู่ เหลืออีกประมาณสามสิบวินาที นะ อย่าลืมเซ กดแชร์ออกไป
แล้วเมื่อ เมื่อกี้พีคสิบเก้าได้แบบไหนที่บอกว่าไม่ค่อยอยากคุย เพื่อนไม่ค่อยอยากคุยด้วย
ห้าถ้วย มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เพื่อนไม่ค่อยอยากจะคุยฮะ
ชุดดำเหรอ ชุดดำเหรอ
เออ เพื่อนไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยไม่รู้เป็นเพราะอะไร กดแชร์ออกไป เล่นนะเดี๋ยวโฆษณาก่อนเดี๋ยวไปละ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะตามนี้ครับ และผมครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็ เวลาก็เดี๋ยวดูดิเดินมาไหน มันจะหมดลงแล้วนะเนี่ยนะ มีใครจะถามอะไรไหมล่ะถ้าจะถามก็ถามเข้ามานะถ้าไม่ถามผมก็จะไปในอีกพักหนึ่งเนี่ย มีใครจะถามอะไรเพิ่มไหม กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่น แชร์แล้วหนึ่งพรุ่งนี้จะได้ ซื้อ iPhone ไหมครับไพ่บอกว่า Deliver ได้ดังใจหมายว่างั้นนะไพ่ว่างั้นนะ Deliver นะเอาละครับหมดเวลาลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการเหมือนเดิมและผมอาจารย์ท็อปนะครับนะก็มาดูแลเหมือนเดิมครับไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ